งานสวนผึ้งแข่งวันเสาร์ใช่ไหมครับ ผมท้องเสียนะครับ ตั้งแต่วันพุธ พฤหัสศุกร์สามวันยังไม่หายนะครับ ท้องเสียขนาดไหนขนาดแบบอาหารเป็นพิษอะวันหนึ่งถ่ายประมาณสิบรอบอะฮะผมก็คิดว่าผมน่าจะวิ่งไม่ได้ละ ผมก็กินยาเต็มที่จนแบบมาหายก่อนแข่งประมาณสักห้าชั่วโมงนะครับ ก็โหลดกินอะไรก็ไม่ขึ้นก็ลองดูแล้วกันนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยประสบการณ์ระหว่างทางมันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ใช้แรงใจขับเคลื่อนเอาละกัน
สวนผึ้งร้อนมาก อากาศ จะบ่ายสองแล้วนะครับ ปล่อยตัวสี่โมงเย็น วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์
เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูตั้งแต่เริ่มลงทะเบียนเลยนะครับ ผมตั้งใจจะมาเก็บงานนี้ให้จบร้อยกิโลให้ได้ เพราะว่าจะไม่มาอีกแล้วนะครับ คือพอละสองปีละ อือหือนะครับ ปีที่แล้วก็เจ็ดสิบ ปีนี้ขอร้อยแล้วกัน ลองดูซิว่ามันจะขนาดไหน ท้องเสียผมก็จะหาอะไรกินไปเรื่อยๆระหว่างทางหมดแรงผมก็จะพัก ผมจะสู้สุดแม็ก ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนกัน มันก็ท้อนี่แหละปกติ แต่ผมเตรียม power bank แล้วก็หูฟังแล้วก็โทรศัพท์โหลดเพลงแน่นๆ ฟังเพลงแบตเต็มๆ ตลอดทริปเลย มีของขายลดราคาเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วปีนี้เสื้อสวยมากดูดิ นะครับ ดูโห ผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนก็คือเสื้อ finisher นะ นะครับ แต่รู้สึกว่าโอ้โหงานงานจัดดีนะ ปีนี้ของกินไม่ค่อยขาดนะครับ คือมันร้อนก็จริง แต่ว่าอาหารถึงน้ำถึงมันก็ทำให้เราไปต่อได้นะครับ นี่คือบรรยากาศภายในงาน ทำไมผมชอบถ่ายคลิปเก็บไปดูนะครับ เพราะว่าผมชอบเก็บบันทึกเหตุการณ์ประทับใจ แต่ละปีมันไม่เหมือนกัน งานเดียวกันจัดที่เดิมก็ตาม คนก็ไม่เหมือนกัน อารมณ์ของการแข่ง พี่ๆแต่ละคนการเตรียมตัวมาก็ไม่เหมือนกัน ถูกต้องไหมครับ
Patient Recovery System อ่าช่วยเรา recovery หลังออกกำลังกายบูธนี้เลยค่ะ
คืออย่างที่บอกนะครับ ผมตั้งใจจะวิ่งเดือนละหนึ่งร้อยกิโล เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีงานวิ่งหรือว่าไม่มีอะไรลง ผมก็จะไปวิ่งกับกลุ่ม ให้ได้เดือนละร้อยโล ให้ฝึกขาให้ได้นะครับ เลขที่ออกวันนี้ก็คือหกศูนย์แปดนะครับ บรรยากาศเป็นยังไง นี่ผมใส่เสื้อ Finisher ซี เอ็น เอ็กซ์ นะที่เชียงใหม่นะเนี่ย เสื้อตัวเนี้ยที่น้ำท่วมมาเลยเนี่ย โอ้โห ซื้อเก็บไว้เป็นที่ระทึก เอ้ย ที่ระลึกนะครับ ดูบรรยากาศ มีการถ่ายรูปนะครับ มีกรอบ มีฉากต่างๆ มีหลายมุมให้เลือกนะ น่ารักนะครับ บรรยากาศถือว่าอบอุ่น เป็นงานแบบไม่ใหญ่มากเล็กๆนะครับ ใครที่ไม่เคยลองก็มาลองดูก่อนละกันนะครับ เราก็พักที่เดิม ชั้นบนเหมือนเดิมนะครับ เราจะได้มีที่แบบเอาไว้พักอะ เวลาเราวิ่งกลับเข้าจุดเราจะได้นั่งพักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ พี่ใหญ่เขาก็จองไว้ให้เหมือนเดิม ห้องน้ำมีสองห้องนอน เอ้ย มี มีสองเตียงนะครับ บรรยากาศประมาณนี้ ของกินก็ซื้อไว้เพียบนะครับ ดูอยู่ชั้นบน ชั้นสองบนภายในงานเลย เพราะฉะนั้นเดินทางสะดวก มีลิฟต์ด้วยนะครับ ถ้าสภาพผมเดินไม่ได้ผมก็จะใช้ลิฟต์นี่แหละนะครับ อันนี้คือของกินต่างๆ ภายในงานก็จะมีอาหารให้กินนะ มียำแหนม มียำมาม่า มียำรวมมิตรอะไรอย่างเงี้ย มีก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ หมูแดง หมูกรอบ มีเกี๊ยวต่างๆ อันนี้คือมาก่อนเวลาต้องซื้อนะครับ แต่พอภายในงานก็จะมีคูปองเอาไปแลกได้ นะครับผมก็กินบะหมี่น้ำอร่อยนะบะหมี่แห้งแปลกๆเหมือนกันบะหมี่น้ำอร่อยกว่าแต่ผมกินไปสองถ้วยเลยโหลดไว้ก่อนก่อนจะเริ่มงานแข่ง นะครับเขาก็จะมีการบีฟนะครับเจ้าหน้าที่แล้วก็เส้นทางต่างๆซึ่งผมไม่รู้เลยเชื่อไหม ก็คือไปแต่ตัวเลย นะครับจริงๆเป็นคนไม่ค่อยเตรียมตัวผมเพิ่งรู้ว่าจะต้องวิ่งสี่โมง ก่อนวันแข่งหนึ่งวันเอง คือไม่ได้ดูอะไรเลยนี่ก็คือ ก๋วยเตี๋ยวที่ผมกินนะครับไปนั่งกับพี่ๆเขาหน่อยไม่ได้เจอกันนานโอ้โหคิดถึงพี่ๆทุกคนมากๆช่วงนี้ฝุ่นเยอะเราก็เลยไม่ค่อยได้ซ้อมก็เลยไม่ค่อยได้เจอกัน นะครับแต่ก็มาอาศัยในงานวิ่งนี่แหละมาเจอกันมาพูดคุยกันหรือว่าระหว่างทางวิ่งเราก็มาคุยกัน นะครับมันจะได้นึกถึงความหลังสนุกดี นะครับพี่ๆทุกคนก็เตรียมตัวพร้อมนะครับก็ถามว่ารู้จักคนเยอะไหมนิดหน่อย ไม่ได้เยอะมากจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน บางทีวิ่งไปคุยกันไปเนี่ยเราก็สนิทกันใช่ไหมครับพอจบงานปุ๊บไปอีกงานนึงเราก็จำไม่ได้แล้วเพราะบางทีเขาใส่แว่นใส่ผ้าบัฟอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วย นะครับแต่เขามาทักได้เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับนี่จะปล่อยตัวแล้วถ่ายรูปรวมนะครับโอ้โหเป็นยังไงครับอันนี้คือกลุ่มผม Run and Camping นะครับนี่พร้อมไหมฮะแต่ผมใส่เสื้อหมึกย่างมาเพราะว่านี่เพิ่งได้มาแล้วผมไม่เคยใส่เลยผมก็เลยเอามาระเบิดหนึ่งร้อยกิโลแรก
เฮรันนะคะ ครั้งนี้เราจัดมาเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ
สามแล้วนะคะ
นักวิ่งทุกคน พร้อมกันหรือยังคะ
ครับยินดีต้อนรับนะครับสู่สนาม สวนผึ้งร้อยยี่สิบสี่ มีที่มีอะไรคุยกับน้องๆ
สำหรับใครที่ไม่เคยวิ่งร้อยกิโลถ้าอยากจะลองวิ่งสนามแรกเนี่ยแบบไม่ต้องกดดันก็เลือกสนามที่เขามีเวลาเยอะๆ อย่างเช่นสวนรถไฟหรือว่าสนามนี้ก็ได้นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ถือว่าเยอะมากนะครับถ้าไม่หยุดถ้าไม่หยุดนอนจริงๆอ่ะเดินเรื่อยๆจบแน่นอน นะครับก็หวังว่าจะเป็นคลิปเป็นแรงบันดาลใจนะให้ใครหลายๆคนนะครับนี่คือทีม support อาหารต่างๆนะครับก็เอาไว้ใครอยากจะกินเพิ่มเติมขนมไข่ต้มกาแฟต่างๆน้ำเฮบูบอย นะครับหรือว่าระหว่างทางก็จะมีของทางทีมงานเหมือนกัน นะครับมีเกินดีกว่าน้อยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเผื่อไว้ก่อนนะครับก็นี่ก็คือบรรยากาศคร่าวๆนี่ผมมากับพี่ใหญ่พี่ดอยสองคน นะครับเจอพี่กิตด้วยเจอพี่นัทเจอหลายคนบางคนผมก็จำไม่ได้เนี่ยเจอพี่น้องด้วย นะครับเรียกว่าเทพพี่น้องดีกว่านี่คือชุดผมวันนี้ นะครับปลอกขาสีเทานี่ผมเพิ่งซื้อมาเลยนะครับให้ใส่ให้มันเข้ากางเกง แล้วก็มาลุยกันนะครับพร้อมนะครับเขาจะเริ่มปล่อยตัวแล้วนะครับเดี๋ยวฟังบรรยากาศกันดีกว่า หนึ่งร้อยกิโลยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับปล่อยตัว เย็นสี่โมงเย็นวันเสาร์จนถึงสี่โมงเย็นวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นคุณจะเข้ากี่โมงก็แล้วแต่คุณเลย นะครับวิ่งไปตามป้ายรูที่หนึ่งเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆนะครับก็จะวนประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศแล้วกันใครเจอกันเขาก็คุยกันเขาก็ทักทายกันน่ารักมากส่วนตัวผมไม่ค่อยรู้จักใครอาจจะรู้จักอินฟูบางท่านมากนิดหน่อยดูบ้างนะครับอันต้าพลังผักอะไรประมาณนี้พอดูบ้างแล้วก็ ดีใจเขาพี่ๆเขาก็น่ารักเขามาทักทายแล้วก็คุยกันนะครับเห็นไลฟ์สดกันเต็มไปหมดเลย นะครับนี่คือบรรยากาศคร่าวๆผมก็เตรียม safe เต็มที่นะถึงแม้จะเป็นสี่โมงแต่ผมก็จะไม่ ปล่อยให้ดำหรือว่าเป็นฝ้าขนาดนั้นนะครับผมก็เตรียมตลอดเดี๋ยวพอมันเย็นผมก็จะถอดออกนะครับนี่ผมก็โหลดน้ำโค้กเลยคือกินอะไรก็ตามที่มันสดชื่นชาวบ้านก็มาแจกกันนะเนี่ย ไม่ใช่ทีมงานนะครับเนี่ยนี่เป็นชาวบ้านนะครับเนี่ยเงินของเขานะเนี่ย นะครับดู นะครับวิ่งไปตามทางเรื่อยๆนะใครที่ไม่เคยหรือว่าไม่เคยมาหรือว่าไม่เคยเห็นลองดูบรรยากาศดูอันนี้คือล่าสุดเลยปีนี้เลยถ่ายให้ดูบรรยากาศ จะช้าจะเร็วอยู่ที่เราผมเคยวิ่งตามคนอื่นนะครับเพราะว่าขี้เหงาก็เลยเกาะเกาะกันไปเรื่อยๆนะครับไม่ work ให้วิ่งตาม pace ตัวเอง นะครับบรรยากาศมันจะน่ารักหน่อยเด็กๆน่ารักมากอบอุ่นมากๆครับถามว่าอากาศเป็นยังไงร้อนไหมก็ร้อนมันมีงานไหนไม่ร้อนบ้างอ่ะผมก็จำไม่ได้เลย นะครับกลางคืนหนาวไหมมันก็หนาว นะครับบางทีก็ฝนตกบางทีก็มีลมบางทีก็ไม่มีลมมัน คาดเดาไม่ได้มันควบคุมไม่ได้แต่เราควบคุมตัวเองได้เราเตรียมตัวให้พร้อมพักผ่อนให้พร้อมโหลดอาหารให้ดีผมถามนักกีฬาท่านหนึ่งที่ผมไปกินข้าวด้วยเขาบอกว่าเขากินข้าวมาห้ามื้อนะ วันก่อนวิ่งเนี่ยเขาโหลดเต็มที่เลยโอ้โหส่วนผมนี่คือกินไม่ค่อยลงท้องก็เสียจะได้วิ่งไม่ได้วิ่งไม่รู้แต่ผมไม่ยอมแพ้ ผมว่าเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขปัญหาหน้างาน
ไปบ้านหน่อยดิโอ้โห ร้อนนะ ห้าโมงแล้ว วิ่งมาจะได้ประมาณเจ็ดแปดโลแล้ว เซลฟี่หน่อย สวัสดีครับ
จุดไฮไลท์ของ route ที่หนึ่งก็คือฝายน้ำล้นบ้านท่ามะขาม นะครับนอกจากเด็กๆน่ารักบรรยากาศคุณยายมาแจกน้ำเนี่ยตรงนี้คือจุดไฮไลท์ นะครับนี่ก็จะเป็นฝายประมาณนี้ผมจำได้นะคุ้นๆเหมือนกันมีน้ำบ้างไม่มีน้ำบ้างนะครับมันจะลงไปข้างล่างอาจจะมีคนตั้งแคมป์แล้วก็ขับรถมาพักผ่อนท่องเที่ยวแล้วก็มีจุดให้น้ำของกินเราก็จะลงไปข้างล่างวนแล้วก็ขึ้นมาใหม่ นะครับมีป้ายด้วยเห็นไหมตะนาวศรีริมธารแคมปิ้ง
เกลือแรกหยิบได้ทั้งแก้วทั้งขวดเลยนะครับ เกลือแรกหยิบได้ทั้งแก้วทั้งขวดเลยนะครับ น้ำเปล่าในถังนะครับ ใบที่มันมาใต้เนี่ยแล้วก็
เป็นไงครับบรรยากาศอยู่ต่อเลยได้ไหมเป็นไงฮะโอ้โหน่าอยู่นะแต่เราแวะนานไม่ได้ นะครับเดี๋ยวเครื่องเย็นเราก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆวิ่งช้าๆเลยมีคนสงสัยว่าผมวิ่งเร็วหรือเปล่าวิ่งช้าวิ่งไปคุยไป นะครับนี่ตลาดเชอร์ซิยาอะไรเชอร์ซิยาหรือเปล่า นะครับตลาดนี้มาทีไรไม่มีอะไรขายสักที นะครับแต่มีพิธีกรนะนะครับไม่มีอะไรขายเลยเงียบมากนะพิธีกรก็ยืนพูดตลอดนะครับให้กำลังใจ
มาวัยรุ่นมาแล้ว โอ้โห
เวลาวิ่งร้อยกิโลเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันจะมีความรู้สึกมันจะมีอารมณ์ไม่เหมือนกันในแต่ละสนาม ผมคิดว่าสนามนี้ไม่น่าจะยากมากนะครับเคยมาแล้วด้วย นะครับแต่ทำไมเวลาวิ่งจะจบร้อยทีไรมันก็ ลากตลอดเลยนะ อาการบาดเจ็บหรือว่าอาการระบมเนี่ยมาไม่เคยซ้ำเลย นะครับฝ่าเท้าบ้างรองเท้าบาดบ้าง โอ้โหคือมันครบทุกอย่างเลยอะผมไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันผมชอบอะรสชาติชีวิตมัน มันเยอะขึ้นดีอะเราเราทำงานแล้วเราก็พักผ่อน เราไม่ต้องมาก็ได้เนี่ยเนี่ยผมมาเจอพี่เจอน้องโจ้ด้วยเนี่ยเจอที่เชียงของมาแล้วแล้วเนี่ยคนนี้วิ่งจบงานนี้สิบเจ็ดชั่วโมงนะเนี่ย ไม่ธรรมดาเนี่ยเซลฟี่กันหน่อยนะครับอ่าตัวแทนพี่ปุ้ยเป็นไงฮะอื้อหือบรรยากาศผมจะบอกว่า ภูมิใจทุกครั้งนะครับที่เราจบได้นะระหว่างบางทีเราก็จบแปดสิบ เก้าสิบใช่ไหมไม่จบร้อยมันต่างกันมากเลยกับคำว่าหนึ่งร้อยอ่ะ แล้วเสื้อข้างหลังเขียนมาร้อยกิโลมันรู้สึกเออเราเล่าแบบ บรรยากาศได้ดี เราบรรยายได้เข้าใจมันจริงๆอ่ะเวลาเราวิ่งจบอ่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ ดี เอ็น เอฟ ละไม่ไหวก็จะลากไปให้จบดีกว่า นะครับบางทีเราเจ็บเท้ามามากถูกไหมครับเราก็ท้อแท้ถูกไหม เออเราเหนื่อยแต่ว่าพักแป๊บนึงอ่ะแล้วมันก็สามารถวิ่งกลับไปได้เหมือนกันเราเพิ่งรู้เหมือนกันเทคนิคต่างๆเนี่ยเราเรียนรู้ด้วยตัวเองไปหมดเลยนะครับอันนี้เราจะขึ้นเขา นะครับจะผ่านเขาจะมีมุมต่างๆเนี่ยมีเมลอนด้วยเย็นๆฉ่ำๆใส่ถุงเลยสับปะรดผมไม่กินนะจริงๆอ่ะแต่ผมก็จะกิน มันหวานมากคือกินทุกอย่างที่เป็นน้ำตาลที่ให้พลังงานเราทั้งภายนอกและภายในและที่มันรู้สึกดีด้วย นะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับของตั้งแต่หนึ่งกิโลแรกเลย นะครับคลิปมันมีร้อยกิโลเพราะฉะนั้นผมก็เลยแบ่งมาเป็น part ๆให้ดูนะครับนี่เข้าเส้นเข้า route แรกนะครับใช้เวลาไปกี่ชั่วโมงเนี่ยนี่เจอ influ อีกท่านหนึ่งนะเนี่ยเป็นการเซลฟี่ที่ใกล้ชิดกันมากนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาเจอกันนะครับคิดถึงมากๆก็ผมจะเก็บไว้ดูนะครับเป็นเหตุการณ์ต่างๆที่น่าประทับใจนะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับดูแลตัวเองให้ดี นะครับไม่ไหวก็พักนะครับพร้อมแล้วก็ค่อยกลับมาออกกำลังกายใหม่ใครที่มีปัญหาบาดเจ็บก็ดูแลตัวเองให้ดีรู้จักสร้างกล้ามเนื้อด้วยทานอาหารที่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นจะอายุเท่าไหร่ก็กล้ามเนื้อก็สำคัญเหมือนกัน ผมเชื่อว่าทุกคนหัวใจแข็งแรงอยู่แล้วออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับไว้พบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย